แต่ทีนี้เขาสามารถเอาเลี้ยงไว้บนอินได้ตายหานนยแล้วไงมันก็จะเจาะโพงเข้าไปนี้มีโพงเข้าไปข้างในก็จะเป็นโพงเป็นรังของธนโรงนะเนี่ยสมัยก่อนเขาเอามาทําเป็นอ๋อมันอยู่ในต้นโพนี่เหรออยู่ในต้นโพอันนี้แค่รังพักมันอ๋ออ,อ,อันนี้ก็จะเป็นมันจะเขาจะต่อรูเข้าไปเห็นไหมอ้าวด้วยเหยียบอะไรเพราวะอ๋อ,อ,อพึ่งเขาจะเ่ารูเข้าไปอยู่ในนี้แค่นั้น มันก็จะเป็นลานโรงงานผลิกชานาลงใต้ดินพึ่งชานาลงอืมสมัยก่อนเขาเอ้าแล้วใครแล้วเป็นนี้พึ่งไปเจาะเองเหรอพึ่งเจาะเองแล้วเขาก็ต่อพงออกมาให้พักพต่อพงมาให้พักให้ปลาพักอยู่ตรงนี้อืมนีอควทำรู้ใหม่เออความรู้ใหม่ของเรียนเนี่ยเดี่ยก็เด็กชานาลงพึ่งชานาลงไม่มีพิษ,ไม,มพษไม่มีพิษจะหายากแล้วทุกวันไม่ค่อยเห็นนะเอาเหร ก่อนเขาจะมาอุดปิดพวกเบี้ยแก้เบี้ยอะไรเนี่ยเขาต้อง,ปออองไปหาชานโดงที่มันอยู่ใต้ดินแล้วต้องไม,มไม่มีไม่มีร่มไม้บังด้วย,วยชานโรงใต้ดินอ่าถูกพามาดูครับพามาดูครับตลาดบางระจันนี่ครับป้อมปืนครับ

ไม่แล้วเดินหน้าไปทางนึงต่อนเป็นตลาดนะครับของมีของขายเป็นตลาดย้อนยุคครับผมขนมไทยตลาดบางกระจันครับนี่ครับบอกว่าตังไม้แล้วขนมไทยก็เดินช่อยขนมขนมหิขนมหิขนมไทยขนมิไทย ยไ่เลยตลอดมาต่าง30บาทบอกว่าต่างไม้แล้วขนมไปแล้วตัวโดนต่อ,อยจะต้องมาเอาของไปแล้วผมก็ลัวจะโดนต่อยก่อนไไม่พีก็ผมก็จะโดนต่อยตลอดมา30ร้อนนะครับทเช้าเจ็ดชิ้นไม่สามส0บาท20บาทกระปุกชิ้น20บาทใส่สกระดาษไม่สวย คนที่นี่เขาจะแต่งตัวอย่างนี้ใช่ไหมใช่ครับแต่งตัวแบบบอลจัชันใช่รูปั้นบาันเราไอตัวแซ่บเขาก็ลอกมีลูเลยไตัวผู้อ่ะไหวยู่อายุมัรอยู่ข้าครับครับผชิมไหมถ่ายหน้าร้านแล้วก็ยิ้มนะลองชิมม้นยิ้มยนะยด้ยกันเลยเี่ะ เน่สอเนี่ยสองไปเหรอคุณค่าไปยิ้มเอไคอชื่อร้านอะไปยิ้มโอ้จุ๊บอโโนโไเป็นไรนหน่อยนึงผมเป็นผมเป็นควายไปแล้วครับคย

ขอตัวกลับก่อนนะครับขอบน้ำใจขอรับในท่านน้ำใจนะเจ้าค่ะที่มาอุ้มหนูครับผมให้เดินทางปลอดภัยนะเจ้าค่ะในท่านแม่หญิงครับผมขอบน้ำใจทีรับแลเจ้าค่ะครับผมกลับบ้าคุณเจ้าค่ะผมก็ขอตัวกลับก่อนครับขอรับครับไปกลับกลับบ้านก่อนขอรับวันนช่างย้อยขอรับมาตามหาไก่แจ้มาแล้วรอไม่เจอไก่แจ้ไอ้อาม มา,มาดูไก่แจ้ <laughs> บางละจันแต่มองไม่เห็นไก่แจ้อย่าลืมนะครับมาถึงต้องมาเห็นไก่แจ้้วนะในอามท่านในอามท่านกล่าวไว้ครับในอามท่านกล่าวไว้รอบนั้นมาแล้วไมีเจอไก่แจะก็เ,เดินผ่านไปเข้าไปาทางเนี้เฉยเลยนี่แล้วเขาก็ไปรู้ทีหลังว่ามีไก่แจ้วันนี้เขากลับมาดูอีกรอบหนึ่งอ๋อถึงรู้อ๋อไก่แจ้มันอยู่ตรงนี้ <laughs> เออ บายบายขอรับ